ควานชีกำลังปลุกพลังวิญญาณ เขาต้องการสนับสนุนจากทุกคน นิทาร่าก็มอบของให้ ฮาวิกอยากได้หลักฐานที่ว่าควานชีจะทำตามที่พูด ซารีน่าสนับสนุนควานชีที่เขามอบพลังให้ชาวเวเทเนีย
Sarina's right. Because of Quan Chi's magic, my realm's people are no longer poisoned by sunlight.
ของนิทาร่านั้นก็ถือ เป็นหลักฐานชั้น ดีแล้ว สิ่งนี้มันทำให้คน
We've finally escaped the shadows.
ของนิทาร่าไม่แพ้แสงแดดอีกต่อไป
Rest assured,
ท้ายสุด คนของนิทาร่าก็ออก
the spells you will receive will bring down Order Realm's government.
จากเงามืด ได้ ฮาวิกต้องการคาถาที่สามารถโค่นล้มราช
When will we have them, Quan Chi?
สำนักของออเดอ เรียมได้ ควานชี
After the attack on Earthrealm,
รับรองว่าฮาวิกจะได้มันหลัง จากการบุก
which could be called off if the
ที่เอิร์ธเรียมฮาวิกก็ยอมมอบของให้ ฮีโร่ทั้ง 6 คนเดินทางมาเห็นควานชีกำลังทำพิธีอยู่พร้อมกับเหล่าพันธมิตรของเขา เอิร์ธเรียมกำลังตกอยู่ในอันตราย แค่แท่นขโมยดวงจิตเพียงอันเดียวก็สามารถฆ่าคนได้เป็นแสน แต่ถ้าเขาผลิตแท่นนั่นมาใช้เพิ่มอีก จะมีคนตายนับล้าน เราจำเป็นต้องหยุดเขา Ashrah จะไปจัดการควานชี ฝากคนที่เหลือด้วย จอห์นนี่ไม่ยอมให้เคนชิไปร่วมวงด้วย จอห์นนี่ขอดาบของเคนชิ เขาก็มอบเซนโตะให้แทน ตอบแทนที่เคนชิช่วยชีวิตจอห์นนี่ไว้ จอห์นนี่ยกให้ แล้วทั้ง 5 คนก็บุกเข้าไป
Quan Chi!
ระหว่างการต่อสู้ควานชีสามารถทำพิธีได้จนเสร็จ เขาสามารถขโมยดวงวิญญาณจากป่ามาได้มากพอที่จะหลอมรวมเข้าด้วยกันเป็นเออร์แม็กกลุ่มพหุดวงจิตที่ถูกผูกมัดด้วยเวทมนต์ของควานชี ที่พร้อมจะเชื่อฟังคำสั่งของเขา คำสั่งแรกของควานชีก็คือฆ่ามัน
Kill them.
เราฮีโร่ไม่มีใครสามารถเอาชนะเออร์แม็กได้เลย ทุกคนพ่ายแพ้หมดรูป
I can't let them die.
เมื่อชายตาบอดอย่างเคนชิเห็นดังนั้น เขาเองก็เข้าไปลุยด้วย แต่ก็กระเด็นออกมาอย่างหมดรูป เขาพยายามควานหาดาบของเขาที่หายไป จนได้ยินเสียงดาบเรียกหาเคนชิทากาฮาชิ เป็นเสียงของบรรพบุรุษที่สิงสถิตอยู่ในดาบเซนโตะ ในยามที่เจ้าต้องการที่พึ่งไทระจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง เมื่อเซนโตะแทงเข้าไปในตัวเออร์แม็ก มันก็ดูดวิญญาณของเขามา ตอนนี้เซนโตะก็มีพลังของเขาแล้ว Ashrah ก็ไปปิดเครื่องขโมยวิญญาณ โดยสั่งให้เคนชิเฝ้าเออร์แม็กเอาไว้ วิญญาณที่ถูกจองจำก็เข้าไปทำร้ายควานชีจนเขาหมดสติไป เคนชิขอให้ Ashrah อย่าฆ่าควานชีแม้ว่ามันอันตรายที่จะปล่อยเขาไป เคนชิอยากนำตัวควานชีไปให้ลิวแข่งสอบสวนถึงแผนการของชางซุง เราจะพาเขาไปที่เอิร์ธเรียม จอนนี่รู้ว่าบ้านของบาราก้าอยู่ที่นี่ เขาจึงชวนไซซอสกับ Ashrah ไปเอิร์ธเรียมด้วยกัน ลิวแข่งต้องต้อนรับพวกคุณแน่นอน
With if you want.
ทางด้านของชางซุงได้ติดต่อกับผู้มีพระคุณแท่นขโมยดวงจิตอยู่ในระหว่างการสร้างแล้ว กองทัพจะเชื่อฟังทุกคำบัญชา หากได้ดื่มกินวิญญาณอย่างเพียงพอ และชางซุงยังได้คิดแผนที่จะแยกพวกหลินควยออกจากลิวแข่งอีกด้วย มันจะทำให้พวกนั้นทรยศกันเอง ผู้มีพระคุณชื่นชมความพยายามของชางซุง ในไม่ช้าเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากที่ได้หว่านเอาไว้ แล้วตอนนี้ก็จบลง
You will soon reap the bounty of what you've sown.